ถูกตอนซื้อและยังประหยัดไฟตอนใช้ แถมยังทำความสะอาดตัวเองได้อีกด้วย กับ แอร์ อามีน่า Inverter รุ่น WSV Series ของปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้เป็นแอร์ประหยัดไฟขั้นสูงสุดแบบ สาม ดาว สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาแอร์บ้านอยู่ พอขึ้นมาปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนอยากจะมองหาแอร์ที่ประหยัดไฟสูงๆ แล้วก็ราคาไม่โดดเกินไปนะครับ ซึ่งผมก็หาข้อมูลมาแล้วไปเจอข้อมูลของแอร์ยี่ห้อหนึ่งนั่นก็คือ แอร์ อามีน่า Inverter รุ่น WSV Series นะครับ เป็นของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมความประหยัดไฟเบอร์ ห้า แบบ สาม ดาว นั่นก็คือขั้นสูงสุดของความประหยัดไฟแล้วนะครับ แอร์รุ่นนี้เนี่ยตัวถูกสุดนะครับ ตัว เก้าพัน บี ที ยู เนี่ยจะกินไฟเพียงแค่วันละ สิบสี่ บาทเท่านั้นจากการคำนวณมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปิดวันละ แปด ชั่วโมงนะครับ หรือถัดขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือรุ่น หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู เนี่ยจะกินไฟอยู่ที่วันละประมาณ สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ แถมราคาเนี่ยยังเป็นราคาที่คนไทยสามารถจับต้องได้ และนอกจากจะประหยัดไฟมากที่สุดนะครับ เท่าที่ผมรู้มาก็คือเขายังสามารถทำความสะอาดตัวเองได้อีกด้วย สามารถไล่ความชื้นได้ แล้วก็ยังมีระบบคล้ายๆ eye sensor นะครับ ก็คืออยากให้ความเย็นมาอยู่ตรงเราเนี่ยประมาณกี่องศานะครับ ตัวแอร์สามารถส่งแอร์ความเย็นมาให้ถึงเราตรงนี้ได้ ผมบอกเลยว่ามีแต่จุดเด่นๆของหลายๆยี่ห้อมารวมกันเป็น อามีน่า รุ่น WSV Series รุ่นนี้ แต่จะมีมากกว่านี้หรือเปล่า หรือมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ดีไซน์จะเป็นแบบไหน ขนาดจะมีความใหญ่ความเล็กมากแค่ไหน เดี๋ยวเราจะบอกให้หมดเปลือกภายในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปดีๆนำเสนอข้อมูลดีๆ ให้ทุกคนอย่างนี้ต่อไปนะครับ แล้วเราไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยเดี๋ยวครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ ว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เรามาดูดีไซน์ของตัว แอร์ อามีน่า รุ่น WSV Series ตัวนี้กันเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น inverter นะครับ ตัวบอดี้จะเป็นสีขาวทั้งตัวนะครับ อ่า แล้วก็จะมีคำว่า amena สีฟ้าอ่อนก็คือโลโก้สัญลักษณ์ของ amena เลยอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีคำว่า inverter อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนตัวคอยล์ร้อนนะครับ ก็ดูดีไซน์ก็ดูเป็นดีไซน์ที่แบบค่อนข้างเรียบๆนะครับ ตัวแผงคอยล์ร้อนก็จะเป็นแบบทองแดงนะครับ ส่วนตัวโครงเนี่ย โครงมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเหล็ก แต่ว่าเป็นเหล็กค่อนข้างหนาดูทนทานแล้วก็ดูทนแดดทนฝนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องฟีเจอร์กันบ้างดีกว่าครับว่าฟีเจอร์เนี่ยเขามีฟีเจอร์อะไรเด่นๆกันบ้าง รุ่นนี้นะครับก็จะมีขนาดทำความเย็นตั้งแต่ เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู จนถึง สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ และยังมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า แบบ สาม ดาว ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเลยนะครับ และยังได้รับมอกสองหนึ่งสามสี่นะครับ นี่ แล้วก็ยังได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์ เอ็ม ไอ ที หรือ Made in Thailand แล้วก็ยังมีแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นชนิดตะแกรงพลาสติกสามารถทำความสะอาดได้นะครับ และก็ยังมีแผ่นฟอกอากาศชนิดวิตามินซี and Antibacterial Filter ช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นด้วยวิตามินซีและช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีแอร์ที่เวลาเปิดแอร์นานๆไปปุ๊บเนี่ยผิวเราอาจจะแห้งนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เขามีตัววิตามินซีช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้ผิวหนังเราด้วย และต่อมาก็ยังมีแผ่นฟอกอากาศชนิด HEPA Filter with Activated Carbon นะครับ สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็ก ศูนย์จุดสาม ไมครอน พร้อมช่วยดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ตัวเครื่องนะครับแสดงอุณหภูมิที่ตั้งไว้พร้อมสัญลักษณ์การทำงานต่างๆอยู่บนรีโมทนะและรุ่นนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ยังรับประกันคอมเพรสเซอร์ถึง สิบ ปี และรับประกันอะไหล่ถึง สอง ปีนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวรีโมทกันบ้างนะครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ สามารถไล่ความชื้นตัวเองได้ และยังมีระบบ iSensor นะครับ นั่นก็คือระบบที่เราอยากให้ตรงไหนเย็นก็สามารถตั้งอุณหภูมิตรงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งมันดีมาก แต่จะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับ ตัวรีโมทคอนโทรลแบบไร้สายนะครับ แสดงตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับ สามารถเลือกปรับความเร็วลมได้ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับแบบ auto ได้ด้วย ตัวพัดลมนะครับ สามารถเร่ง speed พัดลมหรือกดประมาณว่า boost ความเย็นนะครับ ด้วยฟังก์ชันเทอร์โบนะครับอ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีการกระจายลมแบบอัตโนมัติ auto swing สามารถได้ทั้งซ้ายและขวา และก็ยังสามารถกระจายลมอัตโนมัติแบบ auto swing ขึ้นลงได้นะครับ ก็คือตัวนี้สามารถสวิงได้สี่ทิศทางนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงสำหรับใครที่อยากให้แอร์ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาสามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ และรุ่นนี้ก็ยังมี timer สามารถตั้งเวลาเปิดปิดเวลาได้อีกด้วย และสำหรับใครที่ชอบบ่นว่าเวลานอนแล้วเนี่ยเราอยากจะกดรีโมทปรับอุณหภูมิหรืออะไรเงี้ยแล้วเรามองไม่เห็นนะครับ รุ่นนี้นะครับตัวรีโมทเป็นแบบ control เรืองแสงในเวลากลางคืนก็แค่กดนิดเดียวตัวเรืองแสงมันสามารถทำให้เรามองเห็นเลยไม่ต้องไปเปิดโคมไฟหรือว่าเปิดไฟห้องนอนอะไรทั้งสิ้นนะครับ และยังมีไฟส่องสว่างบนจอของรีโมทคอนโทรลเพื่อสะดวกต่อการใช้งานด้วย และลองดูที่ตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับยังมีระบบ iClean นะครับ ซึ่งตัว iClean เนี่ยเป็นปุ่มที่สามารถทำความสะอาดตัวแผงคอยล์เย็นได้เองนะครับ วิธีการทำงานก็จะคล้ายๆกับหลายๆยี่ห้อก็คือจะทำให้ตัวคอยล์เย็นเนี่ยปกคลุมด้วยความเย็นมากๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะละลายออกมากลายเป็นน้ำเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยไปชะล้างพวกสิ่งที่มันเกาะอยู่ตามแผงนะครับ ไหลลงมาตรงที่ถาดน้ำทิ้ง แล้วก็ไหลออกสู่ตัว ท่อน้ำทิ้งระบายออกไปตัวที่ตัวข้างนอกนะครับ และก็ยังมีระบบ anti fungus ตัวนี้ก็คือคล้ายๆกับระบบไล่ความชื้นของแอร์อีกหลายๆยี่ห้อเหมือนกันที่เวลาเรากดปิดแล้วเนี่ย ตัวแอร์จะยังไม่หยุดทำงานนะครับ มันจะปิดไปแล้วก็ยังเหลือพื้นที่นิดนึงเพื่อไล่ความชื้นออกเพราะเวลาบางทีเราเปิดแล้วเนี่ยเออมันมีความชื้นมันมีความอับกลิ่นอะไรต่างๆที่มันอยู่ในตัวแอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเราปิดแอร์ปุ๊บมันจะไล่พวกกลิ่นพวกนี้ออกมาทั้งหมด ซึ่งผมบอกเลยว่านอกจากจะประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบสามดาวแล้วเนี่ยยังมีระบบล้างตัวเองได้ด้วย แล้วก็ยังมีระบบไล่ความชื้นตัวเองได้อีก มันแทบจะตอบโจทย์หมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกปุ่มหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือปุ่มตัว iFill นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าบ้านใครนะครับที่อยากจะติดแอร์แล้วบ้านของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าห้องนะ มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเราจำเป็นต้องติดด้านใดด้านหนึ่ง แต่ก็กลัวว่าความเย็นจะมาไม่ถึงไอ้จุดที่ตัวแอร์มันไม่ได้ตกนะครับ รุ่นนี้มันสามารถกดปุ่ม iFill ได้แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของตัวรีโมทเนี่ยครับมันจะทำปฏิกิริยากับตัวแผงวงจร ก็คือแปลว่าเราอยากจะอยู่ตรงจุดไหนของตรงห้อง แล้วอยากจะให้เย็นมาถึงจุดนี้ เขาสามารถทำให้ความเย็นมันไปถึงจุดนั้นได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเย็นแค่เฉพาะจุดที่แอร์ตกเท่านั้นนะครับ นี่คือจุดเด่นที่สำคัญของแอร์รุ่นนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ขนาดแล้วก็ค่า เอส อี อาร์ กันบ้างดีกว่านะครับ แล้วก็ บี ที ยู จริงๆของมันนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง สำหรับตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู จริงๆจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู นะครับ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ คือประหยัดไฟมากๆนะครับ ส่วนขนาดของ fan coil unit หรือชุดคอยเย็นเนี่ย ไซส์มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก คูณ แปดสิบสามจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ที่คุณเห็นในอันนี้มันเป็นมิลลิเมตรนะ แต่ผมแปลงให้มันเป็นเซนติเมตรเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการคำนวณนะครับ ส่วนชุดคอยล์ร้อนหรือตัวชุด condensing นะครับ ขนาดมันจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า คูณ แปดสิบ คูณ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ และขนาดต่อมาก็คือขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู บี ที ยู จริงๆนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บี ที ยู นะครับ ตัวนี้ ค่า เอส อี อาร์ นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดสี่ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ ก็เป็นการประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบสามดาวเช่นกันนะครับ ขนาดของชุดคอยล์เย็นนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด คูณ เก้าสิบห้าจุดสอง คูณ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร ส่วนตัวชุดคอยล์ร้อนหรือตัว condensing นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า คูณ แปดสิบ คูณ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร เท่ากับตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับ มาต่อกันที่ตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู เต็มๆ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เต็มๆ เลยเช่นกันนะครับ เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกหก บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบสามดาวเช่นกัน ชุด fan coil unit นะครับ หรือชุดภายในนะครับ จะอยู่ที่ ขนาดจะอยู่ที่ สามสิบสาม คูณ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง คูณ ยี่สิบสามจุดสาม เซนติเมตร ส่วนชุด condensing หรือชุดภายนอกชุดคอมเพรสเซอร์นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ คูณ เก้าสิบ คูณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ และขนาดสุดท้ายจะเป็นขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ซึ่ง บี ที ยู จริงๆนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู แต่ผมบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับมันจะไม่ใช่ประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบสามดาวนะครับจะอยู่เพียงแค่หนึ่งดาวเท่านั้น ซึ่งค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดแปดสอง บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับส่วนขนาดของชุดคอยเย็นหรือชุด fan coil นะครับไซส์จะอยู่ที่ สามสิบสาม คูณ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง คูณ ยี่สิบสามจุดสาม เซนติเมตรเท่ากับตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับส่วนชุดคอยร้อนหรือชุด condensing นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ คูณ เก้าสิบ คูณ สามสิบห้า เซนติเมตรเท่ากันกับตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เลยนะครับและถ้าใครสงสัยเรื่องอะไรคุณยังสามารถโทรไปสอบถามทาง call center ของศูนย์ Amena ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับเขาจะมี call center คอยให้คำแนะนำหรือให้บริการหรือสอบถามอะไรได้มากขึ้นครับบางทีอาจจะดูคลิปนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับโทรไปสอบถามที่นั่นได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Amena WSV Series Air Inverter ประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบสามดาวรุ่นนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยแทบจะเป็นรุ่นที่ดูดีมากๆสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับนั่นก็คือเหมือนเขาเอาข้อดีของทั้งหมดของหลายๆยี่ห้อเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะมารวมกันอยู่ที่ตัวรุ่น WSV Series รุ่นนี้ภายในตัวนี้เลยนะครับซึ่งดูแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยถ้าคุณมีคุณสมบัติทำได้ขนาดนี้ราคาน่าจะดูโดดๆขึ้นไปค่อนข้างแพงอาจจะจับต้องยากนะครับแต่ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับหมื่นกลางๆนะครับแต่ผมไม่สามารถระบุได้ว่าราคาของแต่ละที่เขาจะขายกันประมาณเท่าไหร่นะครับสามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศที่เป็นส่วนของ Amena นะครับและถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท อามีน่า แอร์ ดอท คอม ได้นะครับก็มีข้อมูลเรื่องพวกนี้และนอกจากเว็บไซต์นะครับถ้าคุณอยากจะโทรไปสอบถามโดยตรงนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเบอร์ตามนี้เลยนะครับผมที่ผมขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะครับและนอกเหนือจากช่องทางในการติดต่อเบื้องต้นที่ผมบอกไปนะครับแล้วถ้าคุณยังไม่รู้จะติดต่อใครที่ไหนนะครับลองเข้าไปดูในแอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณแอปนี้ก็ได้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับแอปนี้ก็น่าจะสามารถสอบถามเรื่อง Air Amena รุ่น WSV Series Inverter รุ่นนี้ได้เช่นกันนะครับและนอกจากจะสอบถามเรื่องแอร์บ้านนะครับคุณยังสามารถหาช่างแอร์ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับลองเข้าไปดูนะครับเผื่อจะมีร้านแอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลดีๆที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกคนได้รู้นะครับถ้าสมมติว่าทุกคนชอบนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและถ้าสมมติว่าคุณชอบรุ่นนี้นะครับแล้วคุณอยากจะเอาไปแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคุณสามารถกดแชร์เอาไปให้คนที่คุณรักหรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่อยากที่คุณรู้จักและก็อยากให้เขา ได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วอยากเป็นกำลังใจให้พวกเราได้หาคลิปดีๆนี้ต่อไป ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ และผมก็จะพยายามนำเสนอข้อมูลดีๆ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน